นี่เข้าไปดูข้างในจ้า โอ้ยยุ่งแล้ว วิวสวยเวอร์ สนามบินดอยสุเทพ และแล้ว เราก็กลับบ้าน โอ้ย ค่ะทุกคน เออ เขาเล่น เปียโนอ่ะ
ไม่แค่และไม่หวัง
สี่
มันเหมือน
ไป
มันเงียบมันเงียบมัน
เอ้ย นั่นอีเฮ้ยกำลัง
กำลัง
ม่วน
บอส
เอ้ เขาแบบ
มันเป็นลายติดนิดเดียว มันกดอะไรไง
อีวิ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ ท้องสิ
เธอกับความปวนแปร
มันไม่แค่และไม่หวัง
เออครูบอลเล่นเปียโนละหนึ่ง
ไม่มองไม่
นี่เรามานั่งกินกาแฟกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่ค่ะ ไม่ได้ค่ะตั้งกล้องมา
อ่ะแล้วกันแล้วกันแล้วกันเนาะอ่า
นี่จ้ามากินกาแฟดีกว่า
ฮะ
ทำไมมาเล่นโก
เออกำลังอินอ่ะ
มึงกูกินกาแฟ
มาต้อง ข้ามึงเล่นนี่คือกูจะกูจะกูจะเก็บกาแฟมึง
ไปครูบอยไปเล่นเลย เพื่อกาแฟ
เอาเพลงเอาเพลงเอาแค่ดนตรีก็ได้ต้องห้องก็ได้
มาบอกมาเอาเพลง
เอาเพลงสารกบ้า
เออ วันชิวๆว่างๆของพวกเรา
วันอยู่บ้านเลยค่ะ
เออ
เหมือนอยู่บ้าน
เพราะว่าทางเพราะทางห้องเป็นห้องเก็บเสียงด้วยประเด็นเราเปล่า
เพราะว่าป้อมเหมา รอบเหมารอบเหมา
รอบเหมาเลยค่ะ
ดูคนเขานะคะ ใส่ชุดกันสีอ่า
สี่เดือนแล้วนะ คนรักมาถึงแล้วมากดี แม้มองดูชายคาเก่าๆเขย่าบ้านเกิดคนดี
เออ ไม่ต่อ
อยู่เมืองโปบูมี
อ่าได้
ไป
ไปอยู่ที่เมืองเจแปน ยังยังยังไม่ถึงท่อนฮุก มารวม ประทัดดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงเจอกันทุกปี เออ พบนักร้องเสียงเพี้ยน โอ้ยตอนนี้แสงสวยมาก ลมหายใจ ที่มีอยู่ ไปทุกคนคือความคิดถึงจากใจ ยังไง
ห้ามกันสักแค่ไหน
เออ
ถ้าเธอไปเย็บเขาสักคน
<laughs>
เพราะลมฝนดูสาย ลงเลย นั่นคือ น้ำตาจากใจ
อ้าว ก็เลยอยากให้รู้
อยากให้เห็น
เออ ไป
ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ ไป
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว โอ้ยฉันมาคุณบี้อ่ะคุณบี้ โอ้ยดีมากเลย
เดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยการวาจา
นี่เข้าไปดูข้างในจ้า
Oh my pretty pretty boy I love you like I อยากว่ะ Never better before you.
เออ ก็ได้ เออโอ้ยแต่วันนี้สวยมากเลยอะ My pretty pretty boy I love you my my
Pretty pretty boy I do
หนูคุณเขาเล่น
Let me inside
เออ
Make me stay Lie beside you ปรบมือ
ปรบมือ ยกนิ้วให้เลยค่ะ
ต้องผจญ พายุฝนอันไร้พ่าย ใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เดินทางฟ้าวันฝ่าดาวมื นิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มีเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะตรงไปถึงจุดหมายเราสักวัน เล่นได้ซ้ำงานอีกบอลแต่ละ
เขารู้ เออ นี่ไงเด็กบอย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป
เพราะว่าโรงแรมมันจะมีเปียโนให้เล่นแน่ๆเลยบอส
เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วก็ไปดูห้องที่โรงแรมกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ที่โรงแรม
โรงแรมอะไรคะ
โรงแรมเสน่ห์ค่ะอยู่ที่นิมมาน
อยู่อยู่กลางนิมานเลยนะคะโรงแรมเรา
ใช่ค่ะวันนี้เราเปิดเป็นห้อง Exclusive สุดนะคะ
เออ เดี๋ยวไปดูห้องกันนะคะ ว่าห้องจะอลังการมากแค่ไหน แต่ดูจากที่จองมาแล้วคือเลิศมากเลย
เป็นห้องตัวท็อปที่สุดของโรงแรมค่ะ
ก็ฐานะอย่างเราๆกันเนาะครู
ใช่ค่ะเพราะว่ามีลดราคาแล้วเราใช้คนละครึ่งด้วย
<laughs> อย่าทำโอเค เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมจ้า เอาละค่ะ เรามาถึงที่ห้องพักที่โรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องที่หนูเน็ตพักกับคุณฟุกคืนนี้ที่เชียงใหม่นะคะ ห้องดีมากทุกคน ดูดูดูมาเลยค่ะ มาเออดู ให้ดูโดยรวมก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปรีวิวเป็นส่วนๆไปเนาะ นี่ หรูหรามาได้นี่ มีโซนแบบ dining นะคะ อันนี้ก็จะเป็น working นะคะ นี่ก็จะเป็นตู้เก็บของต่างๆ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันนะคะ อันนี้ก็โดยรวมนะคะ ห้องนอนแบบ โลดสวยมากเลยนี่ เออ ในห้องนี้จะมี walk in closet ด้วยนะคะ นี่นี่นี่ห้อง walk in closet ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูกันอีก โดยแบบรวมๆอีกหนึ่งรอบจ้า คือรู้คือห้องมันสวยมากเนี่ยดูแสงสิ สวยมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะโรงแรมเสน่ห์วิลล่ายินดีต้อนรับค่ะ
ทำไมพนักงานตาแข็งจังเลยล่ะคะ
วันนี้ <laughs> เอาปวดหัวด้วยค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ห้อง Exclusive Suite นะคะซึ่งเป็นห้องสูงสุดของที่นี่นะคะราคาสูงที่สุดนะคะก็ ไม่ได้ใหญ่มากค่ะเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองดังนั้น space อาจจะไม่ได้ใหญ่แต่ฟังก์ชันครบค่ะ
อ่าฮะ
นี่ก็ ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นทางซิงค์อ่างล้างหน้านะคะ
อ่าให้
อ่าฮะแล้วก็เป็นชักโครกตรงนี้แล้วก็ก็แบ่งโซนเป็นห้องอาบน้ำนะคะลูกค้า เออแล้วก็เป็นอ่างแช่น้ำค่ะไม่ใช่จากุชี่นะคะจากุซี่มันจะเป็นน้ำวนแต่นี่เป็นอ่างเล็กๆค่ะเดี๋ยวเปิดน้ำวนอ่ะแล้ว
ห้องอาบน้ำ อ่า คุณเขาก็จะแบบแช่น้ำแล้วนะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันเตรียมแช่น้ำเห็นไหม
เออ
แล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ไป walk in closet กันเห็นไหม อ่ะนี่ก็เป็น walk in closet สามารถเข้าได้สองประตูนะคะอ่าจากห้องรับแขกหรือว่า walk in closet
อันนี้ก็จะโผล่มาที่ห้องนอน
ใช่ ผลช่างนอนนี่อุ้ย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 ฉันคิดว่าฉันมีไฟ ไฟไหน
โอ้ย
โอ้ยมันสั่งมันสั่งปิดได้เลย เห็นไหม
เออ
มันปิดหน้าห้องหน้าหน้าน้ำได้เน็ตได้หมดเลยนะ
ก็คือใช้รีโมทตัวนี้ตัวเดียวนะคะ control ไฟทั้งห้อง
ใช่ control ไฟทั้งห้อง เออ
เออเลิศ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวลอง test เตียงก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย
ว้าย
ได้ โอ้ เห็นไหม
เออ
อ่ะก็เป็นห้อง ตรงนี้ออกมาแล้วใช่ไหมเราก็มาเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องรับแขกค่ะเผื่อมีแบบว่าแขกมาคุยงานตรงนี้แล้วก็ใช่
อ่ะฮะ เป็นห้องรับแขก อ่าฮะโซนนี้ห้องรับแขกตัวนี้ก็จะเป็น
ใช่ cooking
cooking dining
ใช่ cooking dining
อ่าฮะตรงนี้
แต่จริงๆ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะเขาน่าจะไม่มีหรอก
ไม่ค่อยมีให้ของให้ใช้
อ๋อ มีจานอาหาร
อุ้ยมีจานนะคะ นี่จาน
มีจานให้สองชุดนะ
อ่าฮะ
feel ผัวเมียนะคะ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อมีจานรองอาหารด้วยเพราะว่าเวลาหิวข้าว
แต่ที่นี่เขามี breakfast ตอนเช้าให้นะคะ
ใช่ breakfast เดี๋ยวเราไปดู breakfast พรุ่งนี้น่าจะปังมาก
ตอนกี่โมงถึงกี่โมงคะ breakfast
เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสิบเอ็ดโมงค่ะ ที่นี่ดีนะ
โอเค
breakfast ถึงถึงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งเลยนะ
อืม
ก็ดีสำหรับที่นี่ก็จริงๆแล้วเช่าเป็นรายเดือนน่าจะน่าน่าจะเหมาะกับคนที่ทำงานนะคะ ที่บอกว่าทำงานที่ไหนก็ได้เราก็มาพักเพราะว่าที่นี่มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยเห็นไหมเออ
อืม อืม
ฝั่งตู้ยงตู้เย็นก็ไซส์ใหญ่นะ มีแช่ช่องฟิตด้วยนะ เออโอเค
อ่า ห้องนี้เราจองมาในราคาที่เท่าไหร่
ราคาอยู่ที่สามพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ ใช่ แต่ก็ช่วงนี้อาจจะมีราคาลดสามารถไปเช็คได้นะคะ ดิฉันไม่ใช่เจ้าของนะคะ ดิฉันแค่อยากมาเที่ยว
เออ
วันนี้ขอกระแดดเป็นไฮโซเนี่ยค่ะหลังจากที่อยู่จนมานาน
เออ แต่ห้องนี้ห้องสวยมากนี่
ต้องต้องหอบเปิดนะ
สวยมาก ผู้ชายมันเลวทุกคน
งั้นเราก็เรียกผู้ชายมาบำเรอเราสิ
เรียกมันเลย
เธอก็อยู่ห้องนอน ฉันจะเอาผู้ชายมาคุยตรงนี้
เออ มา
ถ่ายวิดีโอนะ
เดี๋ยวกูจะแอบถ่ายวิดีโอ แต่งหน้าวันนี้ก็หวานหวานไม่ได้ปกปิดอะไรมากนะคะ เมย่าอยู่ตรงนี้จ้า หัวยื่งมาละ วิวสวยเวอร์ วิวข้างหลังเป็นดอยสุเทพ เดี๋ยวไปพักผ่อนแล้ว เติมหน้าอีกนิด เดี๋ยวตอนประมาณห้าโมงเราก็จะออกไปกินข้าวกันนะคะ คุณบี้เขานั่งทำอะไรไม่รู้นะ นั่งเลือกรูปเหรอคุณบี้ โอ้ ความสวยของเขา นี่แหละ บ่ได้เลยบ่ได้เลย ดีค่ะ วันนี้เราอยู่ท่าแพค่ะ
โควิดหนึ่งค่ะ โควิดสองค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงตำนานนะคะ
เออ เออ ไปสิ
นี่คือกำแพงที่ทำจากอิฐแดงฉันได้รู้ความรู้ค่ะนอกจากวิทยาลัย
ไปเดินไป
ครูบอส ครูบอส
นี
อธิบาย
่
ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วจำได้ไหมว่าตอนนั้นเราก็ตกลง ใช่มัน
นี่ค่ะท่าแพ แหล่งหากินของพวกเรา แหล่งหากินของพวกเรา นะจ๊ะนะจ๊ะ โดน
นี่คือท่าแพนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงความขวัญจังหวัดเชียงใหม่ให้ฟังนะคะ
ยังไงคะคุณฟู
เออดอยสุเทพมีผีโสเพณีเด่นสง่าขยะร่วนงามตางามล้ำค่ากระเทยเมืองต้าแป
เออ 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 น่าอี กระเทยขายขำแล้วเราก็มาจบกันที่ร้านเย็นตาโฟนะคะ
สวัสดี เมาหรือยัง เป็นฉันมันผิดตรงไหน
ชีวิตฉันใครกำหนด เป็นฉันใครจะยอมรับ
ลูกกระดูก
บทบาทให้ความสำคัญ
ดีมากเลยอ่ะสามสิบห้าบาทกำลังดี
เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบห้า
แล้วเราเราก็มาจบกันที่ร้านเย็นตาโฟนะจ๊ะ
เลิศ โนผัก กระดูกหมูโอลี่
นี่ ก็มีส้มตำ
ทำไมกูคอแห้ง
เออเลิศ
เอาไปเลยเอาไปตึงอันเลย ไม่เอาอ่ะชิมนิดเดียว
อันนี้
เขาเรียกว่าเล้งนะอันเนี่ยกรุงเทพอ่ะ
อันนี้ อันนี้ คุณบี้คะ เป็นยังไงคะวันนี้
เหนื่อยมากแต่ก็สนุกมาก
วันนี้ไม่ตุยใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่ตุยเมื่อวานตุยไปแล้ววันนี้จะตุยอีกไม่ได้
เออเลิศ
เออ
นี่นะจ๊ะแล้วก็มาจบกันที่ร้านเย็นตาโฟหวานๆนี่สดให้ดูหน่อยสิคะคุณป้า นี่ เออเลิศได้ และแล้ว เราก็กลับบ้าน <laughs> โอ้ยวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายเออทุกคนสภาพ
ชิว
เออ
How are you? Tell me if you're nice and good. Baby, do you know, but I'm fine. Trying to accept that that you are wherever I go in my dreams. When I lay in my bed, I can.